เอาละค่ะกลับมากับรายการ Oh my God ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะหล่อเลี้ยงรายการโดยนะคะ b b e r y Fit and Firm ค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องไขมันสะสมนะคะเขาบอกว่าขี้เกียจออกกำลังกาย ฉันอยากกินน่ะเพราะว่ากินเนี่ยคือรางวัลของชีวิตนะคะ จะให้ฉันหยุดกินนะคะ ฉันทำไม่ได้ จะให้ฉันออกกำลังกายเหรอไม่เอาอ้าววันนี้นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลหุ่นของคุณนะคะ คุณผู้ชายสามารถสร้างซิกแพคได้ด้วยตัวเองที่บ้าน คุณผู้หญิงนะคะ หุ่นก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนนาฬิกาทราย อ้าวยังไงกันคะวันนี้เรามีนะคะ หนุ่มหล่อที่ชอบรับประทานค่ะ ขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วทำไมหุ่นยัง firm ยังฟิตอยู่นะคะ ขอต้อนรับวีเจบอลลี่ค่ะ ว้าว อ้าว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 สวัสดีค่ะ น้องบอลลี่ โอ้โห นี่คุณไม่ชอบออกกำลังใจ แต่คุณชอบเต้นใช่ไหม
ชอบเต้น
ชอบเต้น ชอบเต้น
มีความสุขกับเสียงเพลง
อ่า เป็นคนอารมณ์ดีไม่หงุดหงิดเพราะเขาบอกว่าคนที่แบบว่าอ้วนๆน่ะชอบจะหงุดหงิดนะ
อารมณ์ดีไม่หงุดหงิดเลยไม่หงุดหงิด ครับ
เครียด เพราะว่าอะไรป่ะ ใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวย ไม่กล้าออกจากบ้านทำอะไรก็ไม่มั่นใจพุงก็ย้วยพุงก็ย้อยอย่างนี้
กำลังคิดนี่ไง กำลังคิดว่าสมัยก่อนในอดีตเนี่ยหลายๆคนที่บางพี่พิจุบอกเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ้วนอ้วนเสร็จแล้วเนี่ยเครียดเครียดก็ต้องหาวิธีการในการกำจัดความอ้วน
เจ๊ง ค่ะ โอ
ห้ลายคนไปหาวิธีการผิดๆกินยา
หุย ลดความอ้วน ไปกดประสาท
เคยกินยาไหม แล้วมันหงุดหงิดคุณผู้ชมไอการกินยาลดความอ้วนหรือบางคนบอกว่ากินยาเนี่ยมันเบเบแล้วตอนนี้เขาเลิกกินกันแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เขาไปหาวิธีการเช่นการผ่าตัด
อ้าย
ดูดไขมัน
หวายน่ากลัว
น่ากลัวไหม
เพื่อนดิฉันเคยไปทำนะคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เสียไปนะคะ แสนกว่าบาทนะคะ เพราะว่าตอนดูดเนี่ยน้ำหนักก็ลดนะคะหุ่นก็ดี
อืม ครับ
แต่พอผ่านมาสามเดือนนางก็อ้วนเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิม
เพราะว่านางไม่ได้ควบคุมอาหารก็กินรับประทานเป็นปกติใช
คือ ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมต่อนที่คุณดูดเสร็จปั๊บเนี่ยคุณเสียเงิน
ค่ะ
สองแสน สมมตินะ
ใช่ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลปั๊บเขาก็จะมีเงื่อนไขกติกาต่างๆคุณไม่ได้ทำตามที่หมอบอกต่อไป
ถูกต้อง
กินเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม แล้วดูดีน่ากลัวบางคนนะคุณบลลี่รู้เปล่าถึงขั้นเสียชีวิตนะช็อกช็อก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ ตายอะ เสียชีวิต เพราะเขาเอาไอ้กระแท่งเนี่ยไปกระทุ้งกระทุ้งเข้าไปในพุงเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งพี่จุ๊บเขาผ่าตัด
อี น่ากลัว หา
ล้ำกว่านั้นอีกที่ที่ที่อเมริกาเขาจะมีการใช้ผ่าตัดแบบผ่าตัดสดเฉือนเลยครับเปิดพุงมาอย่างเงี้ยประทานโทษคุณผู้ชมแล้วใช้มีดกรีดออกไปเลยกรีดออุกไปเลยเนี่ยส่วนที่เป็นไขมันเอาออกไปเหมือนไขมันหมูอะออกไปเลยเนี่ย
เฮ้ย ค่ะ อุ้ย วาย ห ย ไอ ตายแล้วอุ้ยดู
ดูดิโอ้ my god ไหม
โอ้ my god
โอ้ my god ไม่ละกรีดสด
ไขมันนี่หูย ขาคอหมูย่างเลยนะเนี่ยคอหมูย่างเลยอย่างย่างๆเนี่ย
อือหือ หลายคนที่กำลังนั่งทานอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องขอประทานอภัยจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะนี่คือเรื่องจริง
จริงค่ะ จริง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากเจ็บตัวแบบนั้นไปฉีดคาร์บอกซี่ลดเฉพาะจุด
ค่ะ อ่ะ
ฉีด meso fat สารพัดสารเพวันนี้เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเถอะคุณยังกินได้ตามปกติเพราะเราชอบกิน
ค่ะ อ่า
ชอบมากกินทุกอย่างที่ขวางหน้าจนน้ำหนักเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นพี่จุ๊บแจงคุณผู้ชมเกือบ
เท่าไหร่คะ
เก้าสิบห้า
โอ้โห
เก้าสิบห้ากิโลกรัม
คุณเป็นคนสูงไงคุณบอลลี่
สูงตัวใหญ่มากเราเรากินทุกอย่างคุณผู้ชมภาพภาพด้านซ้ายเนี่ยคือเก้าสิบห้าโล
ดู เฮ้ย อ้วนมากตัวใหญ่มาก
จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยน้ำหนักลงไปเหลือหกสิบเก้าเก้าสิบห้าลงเหลือหกสิบเก้านะ
อ๋อ โอ้โห
เอวกางเกงเนี่ยจากสามสิบแปดปัจจุบันนี้ใส่ยี่สิบแปด
หา
สิบนิ้วครับ
คุณใส่กางเกงไซส์เดียวกับดิฉันเลยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเนี่ยคุณผู้ชมลองดูกางเกงประทานโทษจริงๆคือจะบอกว่ากางเกงยี่สิบแปดเนี่ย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 
โอ้คุณบอลลี่ ยังหลวมคุณน่าจะใส่ยี่สิบหกแล้วแหละคุณบอลลี่
เนี่ย กางเกงเนี่ยคือ
ยี่สิบหกแล้วโอ้
ส่วนไขมันที่มันอยู่
ตายแล้ว ต่ำลงมาอีกหน่อยได้ไหม
แค่ มันได้แค่นี้แหละมันจะหลุดแล้วเนี่ยกางเกงหลุดตูดแล้ว
Oh my god โอ้โห
คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรจากสหรัฐอเมริกาชื่อ The Start Broker Diet
อ๋อ อันนี้
เป็นโปรแกรมดีไซน์รูปร่างเลยคุณผู้ชมครับใครที่บอกอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนจากการทานยาอ้วนจากคุณแม่หลังคลอดอ้วนจากทุกสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ ว้าว
ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอ้วนต่างกันนะ
ค่ะ
ผู้ชายอ้วนจากการดื่มเบียร์เยอะอ่า
จริงค่ะเย็นๆต้องดิ้งต้องดังนะคะแบบว่าเพื่อให้อารมณ์แจ่มใสจะได้หลับสบาย
อ่า เนี่ย เสาร์อาทิตย์เอ่ยตอนบ่ายๆเอ่ยต้องขอสักกรึบหนึ่งแล้วมัน happy ผู้ชายอ้วนสะสมอ่า
ค่ะอืม ค่ะ อ่า เรา เราไม่ว่ากันนะคะแต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยอ้วนต่างกันคือลงแขนลงขาลงสะโพกลงหมดทุกส่วนนี่ไง
จริงอุ้ยผู้หญิงจะบอกว่าลดยากที่สุดนะสะโพกกับพุงเนี่ย
ลงยาก
แล้วก็ต้นแขนยากมาก
ต้องไปหาวิธีการซึ่งบางคนหาวิธีการผิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมีเคล็ดลับคุณผู้ชมครับสามารถจะเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยสูตรใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาคือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ ยังไงคะ
The Start Broker Diet
ว้าวว้าว
โปรแกรมดีไซน์รูปร่างดั่งใจปรารถนาเลยอยากผอมคุณผอมได้ดั่งใจ
อ่า
ด้วยสูตรธรรมชาติตัวนี้คุณผู้ชมครับ The Start Broker Diet เนี่ยเขาใช้ธรรมชาติคือ
ค่ะ
L-Carnitine สูตรใหม่ล่าสุด Carbo Block
ว้าว
ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
คาร์โบบล็อกนี่เขาบอกเลยนะคะว่าจะเป็นสูตรที่แบบว่าดาราฮอลลีวูดนะคะหรือว่านักกีฬาทีมชาติเขาใช้นะคะเพราะว่านะคะ
ใช้ ใช้
bberry Fit and Firm ของเราไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ
ครับ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ
ไม่ใช่นะ
คุณคุณลืมคำว่ายาลดความอ้วนไปเลยลืมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชับสัดส่วนไปเลยอันนี้เนี่ยแบบนี้ครับเป็นโปรแกรมแบบนี้ครับเดี๋ยวบอลลี่ให้คุณผู้ชมดูเป็นโปรแกรมสีชมพูแบบนี้ครับอยู่ในมือบอลลี่ซึ่งตัวนี้วิธีการทานตื่นเช้ามาสองเม็ด
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนช่วงเวลาเย็นๆอย่างเงี้ยทุ่มสองทุ่มก็ใส่ปากไปสองเม็ด
สองเม็ดถ้าเกิดว่าคุณจะรับประทานหนักๆจัดโฮกนะคะคุณก็รับประทานสองเม็ดก่อนอาหารนิดเดียว
แค่เนี้ย เออ สองเม็ด นิดเดียวเองมันทำงานยังไงง่ายๆเลยคือตัวนี้เขามี
อืม
L-Carnitine สูตร Carbo Block อย่างที่บอกทำหน้าที่ในการบล็อกส่วนที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินเข้าไปสะสมในร่างกายเรา เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเป เปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ใช้จริง
อ่า
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันสะสมอยู่เนี่ยจะทำการบล็อกเอาไว้เพราะไม่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
เอาออกไปในรูปของอุจจาระปัสสาวะและเหงื่อ
เขาจะครูดคราดออกมาโอ้ยง่ายดายเลย
คลูดคลาดออกไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใช้เท่าที่จำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอาไปใช้ เจ็ดสิบ ไม่ต้องสะสม
ค่ะ
ต่อมาคุณผู้ชมครับ white kidney bean หรือถั่วขาว
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นถั่วขาวสายพันธุ์จากสหรัฐอเมริกา
โอ้โห นี่
เม็ดบะเอียกเม็ด
นี่คุณแบบว่าไปหาสารสกัดมาแบบว่าด้วยตัวเองเลยนะ คุณไปสถานที่จริงนะดิฉันรู้เออ
ไปสถานที่จริงทุกอย่างไปของจริงเราจะไม่เจออะไรที่มันหลอกลวงโดยเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับตัวนี้ทำหน้าที่ในการยับยั้งกระบวนการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลตั้งแต่ในปาก
ค่ะ ค่ะอืม โอ้โห
ตอบโจทย์คนที่ชอบกินไหม
ชอบ
คุณกินได้ตามปกติเลยอันไหนที่จำเป็นจะเอาไปหล่อเลี้ยงสมองเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่มีอาการเบลอแห้งหรือมีอาการโทรมแม้แต่น้อย
ดีตอบโจทย์ได้หมด ค่ะ โอ้โหรสจังเลยอ่ะ
นะ คุณก็เห็นไหมคุณก็จะเห็นว่าบอลลี่ทำไมถึงได้ alert มีความสุขแต่หุ่นดีเปลี่ยนพฤติกรรมเถอะอย่าลดความอ้วนแบบเค้รียดลดความอ้วนแบบสุขภาพดีแล้วก็สดใสเนี่ยฮะตัวนี้จะเน้นเลยและสุดท้ายตัวนี้ขอนำเสนอจริงๆ
เอาแล้วตลอดเวลาจริง ใช่ค่ะ โอ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
cactus fruit ผลกระบองเพชร
โอ้โห เขาบอกว่าใยอาหารเยอะมากนะอันเนี้ยโอ้ย
เด็ดมาก พี่จุ๊บ
จริงๆ
สหรัฐอเมริกานะสีแดงๆล่าสุดเนี่ยบอลลี่อ่ะมีโอกาสได้ไปที่โรงงานพี่จุ๊บใช่ไหมนี่
ค่ะ โอ้โหนี่คุณไปสถานที่จริงอีกแล้ว โอ้ย
โรงงานมาตรฐานดูที่ที่พูดอ่ะ
สวยมากอ่ะ
คุณผู้ชมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับไม่ใช่ภาพ
ค่ะ
retouch เอาตัวไปแปะนะครับ
ค่ะอันนี้ไปสถานที่จริง
อันนี้คือไปจริงแล้วผลที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นว่ามันบาฮักกักเนี่ย
ค่ะใหญ่จริงนะใหญ่มาก
มันคือของจริงซึ่งเราบินไปดูที่อเมริกาโดยตรงเพราะฉะนั้นเชื่อใจเถอะว่าตัวนี้สามารถทำหน้าที่ในการคลูดคลาด
ค่ะ โอ
ท้วงถามผลกระบองเพชรเนี่ยคือเมื่อกี้กินเข้าไปร้อยหนึ่ง
ค่ะ ร้อยหนึ่ง
ร่างกายเนี่ยใช้จริงแค่สามสิบเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะอีเจ็ดสิบสะสมในร่างกาย
สะสมร่างกายแล้วปล่อยออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
มันก็จะทวงถามว่าเธอปล่อยของฉันไปได้ยังไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอต้องเอามาคืนแล้วจะเอาที่ไหนมาคืนเมื่อฉันปล่อยออกไปแล้ว
เพราะไขมันที่สะสมในร่างกายของเก่าไงอ้า
แค่นั้นเอง
ง่ายอ่ะ
เพราะว่าไขมันคือพลังงานเก่าที่เก็บสะสมแต่ไม่เคยถูกใช้
ค่ะ อ่ะถูกต้อง
ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการทวงถามแล้วดึง
ค่ะ
ดึงเอาพลังงานเก่าออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
อุ้ยรสจังเลยอ่ะ
มันก็จะไม่เกิดการสะสมของไขมันไงครับ
กระบวนการง่ายมากคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปกินยาให้มันแห้งโกดสมองหรืออะไรอันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมไง
อืม ไม่มี ธรรมชาติโปรแกรม
บล็อกแล้วก็ burn แล้วก็ firm โอ้
block burn firm ด้วยสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
L-Carnitine Carbo Block block ใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
white kidney bean ถั่วขาวก็ทำหน้าที่ burn
ใช่ค่ะ
และ firm ก็คือตัวของ cactus fruit ผลกระบองเพชร
โอ้โหตอบโจทย์ได้เลย
จบ แล้วแล้วดูภาพ before after ของผู้ใช้จริงอีกคนอื่นนะฮะที่ไม่ใช่ตัวบอลลี่ด้วยเพราะมีอีกหลายๆคนทานน้องใบเฟิร์น
ค่ะ ค่ะ โอ้เขาบอกว่าใช้จริงนะคะ
ลง
น้องใบเฟิร์นนี่เห็นตั้งแต่ตัวใหญ่มาก ก้นใหญ่ขาใหญ่
ตอนนี้ดังไปแล้ว go inter ไปแล้ว
ตอนนี้โกอินเตอร์ไปอยู่เกาหลีแล้วอุ้ยเลิศ
สบายไปแล้วน้อง คุณเกเก้สามสิบห้ากิโลกรัมสองกล่อง
เกเก้นี่บอกเลยนะคะ ว่านางอะคิดว่านางไม่ได้ลดอีกแล้วอะคือ
สามีก็คงไม่มีแล้วชีวิตนี้อยู่เป็นโสด
อ๋อตัวใหญ่มาก แต่ตอนนี้นางมีแฟนนะ
มีแฟนแล้วแฟนหล่อมากนี่แหละคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่จะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งท้อ
โอ้ ใช่ ค่ะ
หมดหวังเพราะคุณผู้ชายที่ดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ทานตัวนี้ไปนะพี่จุ๊บประมาณสองกล่องเช่นเดียวกันเนี่ย
คนนี้ดิฉันขอนำเสนอ
เออน้องข้าวปั้น
โอ้โหน้องข้าวปั้นนี่เมื่อก่อนตัวใหญ่มากอ้วนมากนะคะ แต่ตอนนี้ผอม
ผอมแล้วกลายเป็นหนุ่มหล่อไปเลยนะหนุ่มโสดในฝันเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผอม ผอมแล้วไม่โทรม ไม่โทรมและที่สำคัญนะคะ ยังรับประทานเป็นปกตินะคะ
กินได้เลย
แล้วดูเด็กลง
คนผอมเนี่ยจะบอกว่าหนึ่งประโยชน์คือหน้าเด็กมันดูเด็กใช่ไหมฮะและที่สำคัญสุขภาพคุณดีด้วย
โอ้ ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
วันนี้หลายๆคนถามว่าพี่บอลลี่แล้วราคาเนี่ย
อุ้ย
หนูเป็นคนต่างจังหวัดหนูจะซื้อได้ไหม
บอลลี่ ข้างกล่องเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคุณแม่แอบเห็นนะคะราคา
อืม
สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้า
แต่มารายการ Oh my god
โอ้ my god
ต้องเอาราคาจัดเต็มๆ จัดหนักๆ นะ ห้ามมาแบบว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ เพราะว่าของคุณเนี่ยผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยลงหนังสือนะ Attitude
Attitude ให้คุณผู้ชมดูก่อน
อ่า
ว่าของเราเนี่ยมีหลักฐานอ้างอิงทุกอย่างนะครับ
จริงๆ ค่ะ
Attitude ก็จะขายลงเหลือ สองพัน
สองพัน
แต่แถมให้สองกล่องในราคาคือ สองพัน บาท
อ่ะ
ทานไปเลยสองเดือนเต็มๆ สองพัน ตกกล่องละ
รับ
หนึ่งพัน
รับรองผอมแน่นอน
ถ้าเกิดคือจะบอกว่าไงเอาตัวเองทั้งชีวิตการทำงานเนี่ยมาบอกคุณผู้ชมเลยว่าคุณลดแน่ๆจะสามโลเอยจะสี่โลเอยจะห้าโลแล้วแต่คุณน่ะคุณอยากผอมแค่ไหนวิธีการกินสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นสองกล่องในราคา
ค่ะ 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 อืม
สองพัน บาท
ค่ะ
โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับคุณหยิบโทรศัพท์แล้วกดไปตอนนี้
ค่ะ กดเลยตอน
มี call center รออยู่แล้ว
นี้ คอลเซ็นเตอร์บอกว่าสายพีคมาก ๆ เลยนะคะแต่ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะขอทวงถามนะคะ
พีคเลย อะไรอีกล่ะ
ในเมื่อนะคะเรามีแคตเตอร์ฟุตนะคะ ทวงถามนะคะทำให้หุ่นเรา firm นะคะ เราต้องทวงถามนะคะ เขาบอกว่าโฟมล้างหน้าของ bberry เนี่ยเลิศมากค่ะ เขาบอกว่าดีท็อกนะคะ สิ่งสกปรกใต้ผิวของเรานะคะ ถึงชั้นอิลาสตินนะคะ น่าจะใสนะคะ เหมือนตูดเด็ก จริงเปล่านี่ไง
นี่นะ คือทุกอย่างเนี่ยปัจจุบันนี้
ตัวนี้รสมาก
สำคัญที่สุดคือหุ่นดีแน่ๆ
ค่ะ
สองกล่องเนี่ยหยุดทานไม่ต้องกลัวเลยนะไม่โยโย่ด้วย
อืม จริงค่ะ
แต่เมื่อทานแล้วหน้าก็ต้องใสด้วย
อ่าไม่ใช่หน้าโทรมหน้าเหียกนะคะ
ไม่ได้เราก็กังวลใจแทนลูกค้าของเราอีก
โดยเฉพาะนะคะเด็กๆนะคะที่แบบว่าฮอร์โมนไงวัยรุ่นวัยว้าวุ่นนะคะ
ฮอร์โมน วัยว้าวุ่นวัยว้าวุ่น
ชอบเป็นสิวนะคะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะสิวจะขึ้นเยอะเม็ดเล็กๆๆๆๆนะคะ
เนี่ย
ตัวนี้นะคะพอกเอาไว้นะคะ
พอกไว้
ทิ้งเอาไว้สักห้านาทีสามนาทีนะคะแล้วก็ล้างหน้านะคะ
ห้านาทีจบแล้ว
โฟมก็จะแบบว่าไปช่วยทำความสะอาด
ไข่มุกที่บอกใช่ตัวนี้คุณผู้ชมครับเป็นไข่มุกธรรมชาติซึ่งหนึ่งเราไปที่ประเทศจีนไปดูโรงงานผลิตก่อนเนี่ยฮะคุณผู้ชมตำนานของพระนางซูสีไทเฮา
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ยพระนางนี้สวยพระนาง
สวยไหม
สองพันปีนะคะ
งดงามมาก
น่าจะเนียนใสนะคะ อมชมพูเนียนรูขุมขนแทบไม่มีนะคะจริงๆอ๋อ
ใส กิ๊กเลย เนี่ยคุณผู้ชมวิธีการเนี่ยคนที่เป็นฝ้า
ค่ะ
ฝ้าบางคนเป็นปื้นๆเนาะไปขูด
ว้ายน่ากลัวไอ้นั้นอะ
ฝ้าฮอร์โมนฝ้าแดดฝ้าลมเนี่ยคุณผู้ชมอย่าไปขูดนะครับเอาโฟมที่บอลลี่จะให้ในวันนี้พอก
ค่ะ ค่ะ ทิ้งเอาไว้เหรอคะ
พอกทิ้งเอาไว้คุณผู้ชมครับต่อไปนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเข้าคลินิกคุณพอกเอาไว้ให้มันหนาๆเลยแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่าเดี๋ยวขอบอลลี่ล้างหน่อยนะครับพี่จุ๊บเนาะ
ว้าว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะ แล้วนอกจากนะคะจะมีนะคะสารสกัดนะคะจากไข่มุกแล้วเขายังมีนะคะน้ำแร่จากประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วคุณบัลลี่นะคะเขาเดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ถูกต้อง
น้ำแร่ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวของคุณนะคะ ชุ่มชื้นนุ่มนวลขึ้นนะคะผิวจะไม่แห้งนะคะ
ครับ
เพราะว่าผิวแห้งเนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่งริ้วรอยนะคะ
ถูกต้อง
ทำให้หน้าเราหยาบกร้านนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ คุณสามารถล้างหน้าได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการนะคะ
นี่ไง
แล้วหน้าจะเนียนใสกริ๊กเหมือนก้นเด็กตูดเด็กนะคะเหมือนหน้า
ดาราเขาให้ฉายาว่าไง
เอาโฟมตูดเด็กค่ะเพื่อนดิฉันนะคะอ้าวจุ๊บแจงฝากซื้อโฟมก้นเด็กหน่อยก็ต้องสั่งบอลลี่ตลอดนะคะดาราซูเปอร์สตาร์ใช้เยอะนะ
โฟมก้นเด็ก สั่ง ใช้เยอะ
ใช้เยอะมาก
บอกไว้เลยว่าวันนี้เนี่ยใครที่สั่งผลิตภัณฑ์
อ๋อ
Fit and Firm สองกล่องในราคา
ค่ะ
สองพัน
ค่ะ
วันนี้หลอดใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่พี่จุ๊บดูดิ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรี
ฟรีให้ไปด้วยสองกล่องในราคาศูนย์บาทคือจ่ายสามชิ้นเนี่ย สองพัน บาทเอาไป
อ้าวแต่ว่าเห็นมีโฟมหลอดเล็กๆแบบนี้บางทีนะคะโฟมหลอด
ไปต่างจังหวัดเหรอ
ไม่โฟมหลอดใหญ่นะคะเราก็ไว้ที่บ้านในห้องน้ำนะคะโฟมหลอดเล็กเราก็พกไปที่ทำงานก็ได้หรือว่าไปแบบว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดนะคะโฟมหลอดเล็กนะคะคุณขามูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณบอลลี่เขาแถมฟรีค่ะคุณแถมฟรีเหอะบอลลี่บอกบอกไปแล้วอุ้ยตายแล้วบอกไปแล้วบอลลี่
โอ้โห พี่โจ๊บอาจจะ ห้าเก้าศูนย์พันสองเก้าสิบนี่เกือบ
ห้าร้อยเก้าสิบแถมฟรี
สองพัน
แถมฟรีไปเถอะ
แสดงว่าคุณได้เปล่าเลยนะเนี่ยสองกล่องนี้
ใช่
สี่ชิ้นในราคาเท่าไหร่นะสอง
สองพันบาท ให้ไปเลยสี่สิบห้าสายรีบโทรได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้าหนึ่งเก้าเก้า
ใคร
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะคะที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศยังไม่ต้องโอนสตางค์มาก่อนนะคะโทรบอกเรานะคะจะให้ส่งของวันไหนโทรจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะคะไปถึงแล้วค่อยจ่ายสตางค์
พี่จู ใคร ใครดูเทปเทปนี้นะ
ทำไม
รับประกันเลยว่าคุณโชคโคตรโชคดีอ่ะ
คุ้มมากคุ้มสุดๆ
พี่จุ๊บทำรายการมา สิบยี่สิบ ปีไม่เคยแถมโปรโมชั่นนี้
ไม่เคยไม่เคยแถมโปรโมชั่นนี้
ถูกมากถูกโคตรโคตร
โอ้ยโฟมนี่เรียกได้ว่าหนึ่งหลอดใหญ่นะคะใช้ได้หกเดือนนะคะหลอดเล็กก็ได้สามเดือนแล้วนี่ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะได้รางวัลการันตีนะคะสปอร์ตแมนสองพันสิบสองนะคะ
โอ้โห รางวัลรางวัล อ่า
โดยมีมาริโอพี่เบิร์ดธงชัยนะคะถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีจริงนะคะเขาไม่ให้รางวัลหรอกและล่าสุดนะคะรางวัล
พี่เบิร์ดธงชัย คนดีสีสยามนี่นี่มีมีพี่คเนศวรด้วยแล้วก็มีคนดีสีสยามด้วยพี่จุ๊บแจง
พิคเนศ พิคเนศวร ค่ะ โอ้โห
ได้รับประทานจากพระองค์โสม
อ้าวนี่มีคุณปัญญานิรันดร์กุลพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ
พี่ออฟ
อ๋อพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะ
พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง
นี่คุณกระทบไหล่มาหมดแล้วนะคะแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะตอบโจทย์ได้แล้วไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ
ดีใจมาก ครับสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
โอ้โหอย่างนั้นนะคะตอนนี้นะคะ call center บอกว่านะคะ
พีคมาก
เหลือประมาณสิบสี่สายสุดท้ายนะคะรีบโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ สอง สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้า
สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้า
เก้านะคะอ่ะจะบอกเลยนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะหนึ่งกล่องปกตินะคะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ
สามพันห้าร้อย บาทพิเศษสุดนะคะซื้อสองกล่องราคา สองพัน บาทนะคะแล้วก็แถมโฟมล้างหน้านะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทและก็โฟมล้างหน้าหลอดหลอดเล็กนะคะห้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศจ้า
เวลาพี่จุ๊บพูดโปรโมชั่นแล้วใจจะขาด
ทำไมล่ะ
เพราะมันถูกมาก สองพัน บาทได้สี่ชิ้นนะรีบโทรไปก็แล้วกัน
บอลลี่ถามจริงๆได้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ไม่ทำเอามัน ทำเอาสนุกแล้วกันวันนี้คือถ้าเปิดใช้ดีแล้วคุณผู้ชมช่วยบอกต่อๆเป็นกระบอกเสียงให้บอลลี่ด้วยกันแล้วกันนะครับฝากไว้แค่นี้เอง
ได้อะไรบ้าง โอ้ ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่จะบอกว่านะคะของเขาใช้ดีจริงๆนะคะและที่
อืม
Okay.
สำคัญนะคะ bberry Fit and Firm นะคะเน้นการันตีหลายครั้งนะคะว่าไม่ใช่ยาลดความอ้วน
ครับผม
หลายๆคน call center รับบางทีบอกพี่ขาหนูอยากขอซื้อยาลดความอ้วนไม่ใช่นะคะเราเป็นโปรแกรมนะคะที่แบบบล็อกแล้วก็
ไม่ใช่ยา ไม่ใช่ไม่ใช่ โปรแกรม
burn ไขมันนะคะสร้างซิกแพคได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะสามารถมีหุ่นนาฬิกาทรายอ๋อ
ครับ นี่ เอ อเทรนด์ปัจจุบันนี้ผู้ชายดูแลสุขภาพกันจะตายเห็นไหมหนังสือต่างๆทีวีพูสุดสัปดาห์เขาโอ้โหหุ่นดีกัน
ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคุณตกเทรนด์ปี สองพันสิบสาม นะครับเอ
จริงค่ะคุณสามารถนะคะรับประทานได้เป็นปกตินะคะไม่ต้องออกกำลังกายนะคะอยากจะกินกินอะไรจัดโฮกได้เต็มที่นะคะ
อ ครับ กินได้เลย จัดให้เต็มที่
เพียงแต่ว่าก่อนรับประทานนะคะคุณรับประทาน bberry Fit and Firm ของเราสองเม็ดก่อนอาหารแค่นั้นนะคะหุ่นของคุณก็จะดีดีนะคะแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะเพราะสารสกัดต่างๆเป็น
ครับ แค่นั้นเอง ฟิต นี่เห็นไหม
natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดูดิ
อ้าวโอ้โห
ถ้าคุณอยากหุ่นแบบนี้อ่ะคุณผู้ชายเนี่ยบอกไว้เลยและคุณผู้หญิงเนี่ยดูดิเขาให้ความสำคัญกันถอดเสื้อกันสมัยนี้ไม่ได้นะพี่จุ๊บนะ
จริงค่ะ จริงจริงค่ะนะคะบางคนนะคะไปตัดลิ้นตัดลิ้นไม่อยากให้ตัวเองกินไง
น่ากลัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันลดความอ้วนแบบนั้นไม่ได้นะ
ตอนนี้จะบอกว่ารีบโทรไปก็แล้วกันโปรแกรมนี้นะครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะที่ ศูนย์ สอง สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ศูนย์ สอง สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้าหกสายสุดท้ายนะคะ
สี่ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าเก้า โอ้โห
ซื้อสองกล่องแถมสองแถมซื้อสองกล่องนะคะราคา สองพัน บาทนะคะแล้วก็แถมโฟมล้างหน้านะคะหลอดใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
บาทและก็หลอดเล็ก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศ
โอ
เอาเวลาหมดแล้วครั้บพี่จุ๊บแจง
ย วันนี้ต้องขอบคุณบอลลี่มากๆเลยนะคะที่มามอบโปรดีๆให้กับรายการ Oh my God ค่ะใครอยากผอมอยากหุ่นดีนะคะต้อง
รีบโทรไป
bberry Fit and Firm ค่ะวันนี้จุ๊บแจงและบอลลี่ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หาสามสายสุดท้ายแล้วบอลลี่
โทรไปก็แล้วกันโอ้ my god
เร็วๆค่ะศูนย์สอง
Oh my God.